เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเล็กๆที่เรามักมองข้าม บางวันแค่เดินขึ้นบันไดก็รู้สึกปวดเข่าบางครั้งตื่นเช้ามาพร้อมอาการชามือที่ทำให้ถือแก้วน้ำยังลำบากแล้วคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ความไม่สบายเล็กน้อยเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของเรากำลังขาดสิ่งสำคัญบางอย่าง คอลลาเจน ที่ช่วยหล่อเลี้ยงข้อต่อผิวหนังและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเหมือนเดิม หลายคนอาจคิดว่าการเติมคอลลาเจนต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงหรือสูตรซับซ้อนแต่ในความจริงแล้ว ธรรมชาติมีของว่างง่ายๆที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนได้ โดยไม่ต้องพึ่งเคมีใดๆเลยของว่างเหล่านี้ไม่เพียงช่วยลดอาการปวดเข่าและชามือแต่ยังทำให้ผิวพรรณดูสดใส มีพลังและรู้สึกหนุ่มสาวขึ้นอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักของว่างที่อุดมด้วยคอลลาเจนที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้านเป็นวิธีดูแลสุขภาพง่ายๆที่เริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะบางครั้ง การกลับมามีสุขภาพดีไม่ได้เริ่มจากโรงพยาบาลแต่มันเริ่มจากจานอาหารเล็กๆบนโต๊ะของคุณเองสมุนไพร เมื่ออายุล่วงเข้าสู่หลัก 50 ปีร่างกายของเราก็เริ่มส่งสัญญาณแห่งกาลเวลาอย่างเงียบๆสิ่งที่เมื่อก่อนเคยทำได้ง่ายกลับกลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเช่นการเดินขึ้นบันไดการก้มเก็บของหรือแม้แต่การนั่งนานๆก็อาจทำให้ปวดเข่าหรือเมื่อยหลังได้โดยไม่รู้ตัวหลายคนเริ่มรู้สึกว่า มือชาเหนื่อยง่ายหรือผิวพรรณไม่สดใสเหมือนเดิม ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะแก่อย่างเดียวแต่เพราะร่างกายกำลังสูญเสียคอลลาเจนที่เป็นเหมือนกาวเชื่อมโยงทุกส่วนของร่างกายให้แข็งแรงและยืดหยุ่น เมื่อเราอายุมากขึ้นกระบวนการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติลดลงอย่างต่อเนื่องปีหนึ่งร่างกายผลิตคอลลาเจนน้อยกว่าตอนวัยหนุ่มสาวเกือบครึ่งหนึ่งนั่นหมายความว่าผิวหนังจะเริ่มบางลงข้อต่อเริ่มเสื่อมสภาพ กล้ามเนื้ออ่อนแรงและระบบหมุนเวียนเลือดทำงานช้าลงการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีส่งผลให้เซลล์ไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอเกิดอาการชามือปวดเข่าหรือเมื่อยล้าเรื้อรังโดยไม่รู้สาเหตุ นอกจากอายุแล้ว ปัจจัยในชีวิตประจำวันก็มีส่วนสำคัญเช่นการนอนดึกความเครียดการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงหรือดื่มกาแฟและแอลกอฮอล์มากเกินไปล้วนทำให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้น้อยลงบางคนอาจเริ่มสังเกตว่าผิวแห้ง หยาบกร้านไม่ยืดหยุ่นเหมือนก่อนหรือบางครั้งเสียงกรอบแกรบที่ได้ยินเวลาขยับเข่าก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือเสียงเตือนจากร่างกายว่าข้อต่อของคุณกำลังต้องการการดูแล หลายคนพยายามแก้ไขด้วยการซื้อ หาอาหารเสริมราคาแพงแต่กลับไม่เห็นผลเท่าที่ควรเพราะปัญหาไม่ได้อยู่แค่ สิ่งที่เรากินแต่อยู่ที่ ร่างกายดูดซึมและฟื้นฟูได้หรือไม่ เมื่อระบบหมุนเวียนเลือดไม่ดีต่อให้เรารับคอลลาเจนมากเท่าใด ร่างกายก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้เต็มที่ และเมื่อคอลลาเจนไม่เพียงพอเนื้อเยื่อที่เคยแข็งแรง ก็เริ่มอ่อนแอข้อต่อเสียดสีกันมากขึ้น จนเกิดอาการปวดเข่าบวม หรือเคลื่อนไหวลำบาก อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนมัก ไม่รู้คือคอลลาเจนไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะกับผิวหรือข้อต่อเท่านั้นแต่ยังช่วยในการสร้างหลอดเลือดเสริมกล้ามเนื้อหัวใจ และช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ดีขึ้น เมื่อคอลลาเจนลดลงหลอดเลือดก็แข็งตัวง่ายขึ้น ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ทั่วถึงเกิดอาการมือชาเท้าเย็น หรือปวดตึงที่ขาโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน แต่ข่าวดีคือร่างกายของเรายังสามารถฟื้นฟูได้เสมอหากเราเข้าใจและเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี การเติมคอลลาเจนไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริม หรือยานำเข้าเพราะธรรมชาติ รอบตัวเรามีของว่างมากมาย ที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนจากแหล่งธรรมชาติ เช่นปลาทะเลผิวไก่กระดูกหมูต้มผักสีเขียวเข้ม หรือผลไม้ที่มีวิตามิน ซีสูงสิ่งเหล่านี้ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้เองตามธรรมชาติ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความสม่ำเสมอ ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากของว่างจานเล็กหรือเปลี่ยนเพียงหนึ่ง พฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ทุกการดูแลล้วนมีความหมาย เพราะคอลลาเจนไม่ได้สร้างขึ้นในวันเดียว แต่มันค่อยๆฟื้นฟูทีละน้อยจนร่างกายเริ่มกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง หลายคนอาจคิดว่าเมื่ออายุมากแล้วร่างกายคงไม่เหมือนเดิม แต่ความจริงแล้ว สุขภาพดีเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แค่เราให้โอกาสตัวเอง และเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเพราะของว่างธรรมดาธรรมดาที่เรามองข้ามอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคืนความแข็งแรงให้กับข้อต่อผิวพรรณและพลังชีวิตของเราอีก ครั้ง ดังนั้นหากวันนี้คุณรู้สึกปวดเข่ามือชาหรือเหนื่อยง่ายอย่าเพิ่งคิดว่านั่นคือสัญญาณของความแก่แต่ให้มองมันเป็นเสียงกระซิบจากร่างกายที่บอกให้เรากลับมาดูแลตัวเองอีกครั้งเพราะร่างกายที่แข็งแรง และเปี่ยมพลังไม่ได้มาจากโชคชะตาแต่มาจากการเลือกของคุณเองเลือกที่จะเริ่มต้นดูแลจากภายในตั้งแต่ตอนนี้ด้วยของว่างง่ายๆจากธรรมชาติรอบตัวคุณเองสมุนไพร เมื่อพูดถึงคอลลาเจนหลายคนอาจนึกถึงผลิตภัณฑ์ นั้นเสริมอาหารราคาแพงหรือครีมที่สัญญาว่าจะช่วยให้ผิวเต่ง ตึงเหมือนวัยสาวแต่ในความเป็นจริงธรรมชาติมีคำตอบที่เรียบง่ายและปลอดภัยกว่านั้นมากของว่างและอาหารรอบตัวเราหลายชนิดอุดมไปด้วยคอลลาเจนและสารอาหาร และที่ช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้เองซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 50 ปีที่ต้องการดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรงจากภายในวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอาหาร 8 ชนิดที่อุดมด้วยคอลลาเจนที่ทั้งอร่อย กินง่ายและให้ผลลัพธ์จริง เริ่มจากเมนูแรกหนังปลาแซลมอนอบกรอบของว่างที่หลายคนชื่นชอบ โดยไม่รู้เลยว่าเป็นแหล่งคอลลาเจนธรรมชาติชั้นเยี่ยมหนังปลานี้อุดมไปด้วยโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างผิวและข้อต่อให้แข็ง แรงเมื่อรับประทานเป็นประจำจะช่วยลดอาการปวดเข่า และทำให้ผิวดูมีน้ำมีนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนี้ยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดการอักเสบในข้ออีกด้วย ต่อมาคือน้ำต้มกระดูกทำวุ้นคอลลาเจน หรือที่หลายบ้านเรียกว่าซุปกระดูก เมื่อต้มกระดูกหมูหรือกระดูกวัวเป็นเวลานานจะได้เจลาตินอลซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของคอลลาเจนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายมากน้ำซุปนี้จึงเป็นเหมือนยาชูกำลังจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นฟูข้อต่อเสริมความยืดหยุ่นให้เอ็นและกระดูกอ่อนเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการบำรุงข้อต่อโดยไม่พึ่งยา อาหารชนิดต่อไปคือเมล็ดทานตะวัน และเมล็ดฟักทองของว่างเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน และวิตามินอ ีซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ร่างกายสังเคราะห์คอลลาเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุอย่างสังกะสี และแมกนีเซียมที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว และลดอาการอักเสบของข้อต่อได้ดี เมนูที่ 4 ซึ่ง สังคนไทยจำนวนมากคุ้นเคยคือหนังไก่ย่างกรอบแม้บางคนจะหลีกเลี่ยง เพราะกลัวไขมันแต่หากรับประทานในปริมาณพอดีหนังไก่คือแหล่งคอลลาเจนและโปรตีนที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อย่างจนไขมันส่วนเกินละลายออกไป จะได้เนื้อหนังที่กรอบอร่อย และช่วยบำรุงผิวพรรณข้อต่อและกล้ามเนื้อได้พร้อมกัน ต่อด้วยอาหารทะเลที่หลายคนอาจมองข้ามอย่างสาหร่ายทะเลแห้งสาหร่ายมีแร่ธาตุไอโอดีนเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมคอลลาเจนได้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับผิวหนัง และข้อต่อทำให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นในแต่ละวัน อาหารที่ 6 คือผลไม้แห้งแบบเย็น โดยเฉพาะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเช่น สตรอเบอรี่กีวีหรือส้มวิตามินซีเป็นตัวช่วยสำคัญในการสร้างคอลลาเจน เพราะมันจะช่วยให้กรดอะมิโนในร่างกายเชื่อมต่อกันเป็นเส้นใยคอลลาเจนอย่างสมบูรณ์ เมื่อเรารับประทานผลไม้เหล่านี้เป็นประจำจะรู้สึกว่าผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้นและร่างกายมีพลัง ชนิดต่อไปอาจฟังดูธรรมดาแต่มีประโยชน์มากคือตับไก่ หรือกระดูกอ่อนไก่ อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยกลูโคซามีนและคอนดรอยตินซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยหล่อลื่นข้อต่อและลดการสึกหรอของกระดูกอ่อนตับไก่ ยังมีธาตุเหล็กสูงช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ส่งผลให้ร่างกายดูสดใส และกระฉับกระเฉงขึ้น สุดท้ายคือเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ ของว่างที่ให้ทั้งรสชาติหอมมันและคุณค่าทางโภชนาการสูงเมล็ดชนิดนี้ มีวิตามินบีรวม และไขมันดีที่ช่วยบำรุงระบบประสาทลดอาการชามือหรือเท้าอีก ทั้งยังช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และข้อต่อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น เมื่อรวมกันแล้วอาหารทั้ง 8 ชนิดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายแต่ยังช่วยให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้น ทั้งระบบเลือดผิวหนังข้อต่อและสมองการเลือกกินของว่างเหล่านี้เป็นประจำจึงเหมือนการลงทุนในสุขภาพระยะยาวโดยไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากไปกับผลิตภัณฑ์เสริมราคาแพง สิ่งสำคัญคือควรกินในปริมาณที่เหมาะสม และหมุนเวียนสลับกันในแต่ละวันเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนการเริ่มต้นง่ายๆเช่น การกินสาหร่ายแห้งแทนขนมกรอบการต้มซุปกระดูกไว้กินกับข้าวหรือการพกเมล็ดทานตะวันไว้กินระหว่างวันล้วนเป็นวิธีเล็กๆที่สามารถเปลี่ยนสุขภาพของคุณได้อย่างมหาศาล เพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชคหรือยาวิเศษใดๆแต่มันคือผลลัพธ์ของการเลือกสิ่งดีๆให้ร่างกายทุกวันและเมื่อเราเริ่มใส่ใจตั้งแต่ของว่างจานเล็กๆในชีวิตประจำวันก็เหมือนเราได้ปลูกต้นกล้าของความแข็งแรงและความอ่อนเยาว์ไว้ในตัวเองอีกครั้ง สมุนไพร เมื่อเรารู้แล้วว่าอาหารชนิดใดช่วยเติมคอลลาเจนให้ร่างกายได้บ้าง ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือ วิธีการกินให้ได้ผลจริง เพราะแม้อาหารจะดีเพียงใดหากกินผิดเวลาหรือกินมากเกินไปก็อาจไม่ได้ผลลัพธ์ ที่ต้องการสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 50 ปีขึ้นไปการดูแลร่างกายไม่ใช่เรื่องของความรีบเร่งแต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอและสมดุล เริ่มจากเคล็ดลับในการกินให้ได้ผลดีที่สุด ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการ เติมคอลลาเจนคือตอนเช้าหลังจากตื่นนอนและก่อนรับประทานอาหารเช้าประมาณ 30 นาที เพราะช่วงเวลานี้กระเพาะอาหารยังว่างร่างกายสามารถดูดซึมโปรตีนและคอลลาเจนได้อย่างเต็มที่อีกช่วงเวลาที่ดีคือ ตอนเย็นก่อนนอนเนื่องจากร่างกายจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเซลล์ ในช่วงกลางคืน การได้รับคอลลาเจนในช่วงนี้จึงช่วยให้การซ่อมแซมผิวและข้อต่อมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับอาหารอย่างน้ำซุปกระดูกควรกินสัปดาห์ละ 3 หรือ 4 ครั้งก็เพียงพอ ส่วนของว่างอย่างเมล็ดทานตะวันหรือเมล็ดฟักทอง สามารถกินวันละ1 กำมือระหว่างมื้ออาหาร หรือใช้แทนขนมกรุบกรอบก็ได้สำหรับหนังปลาแซลมอนหรือหนังไก่ ควรเลือกแบบอบหรือย่างไม่ทอด เพื่อหลีกเลี่ยงไขมันส่วนเกินที่อาจส่งผลต่อระบบหลอดเลือด ในขณะเดียวกันก็มีข้อควรระวังสำหรับผู้สูงอายุบางกลุ่มที่ควรใส่ใจเป็นพิเศษ เช่น ผู้ที่เป็นโรคเกาต์ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคตับไก่หรือกระดูกอ่อนใน ก็บ่อยเกินไปเพราะมีพิวรินสูง ซึ่งอาจกระตุ้นให้อาการกำเริบส่วนผู้ที่มีความดันโลหิตสูงควรลดการบริโภคอาหารที่มีเกลือหรือโซเดียมสูงเช่นหนังไก่หรือสาหร่ายแห้งที่ปรุงรสเค็มจัดควรเลือกแบบไม่ปรุงรส หรือปรุงด้วยเครื่องเทศธรรมชาติแทน อีกประเด็นที่สำคัญคือการดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว เพราะคอลลาเจนจะทำงานได้ดีเมื่อมีความชุ่มชื้นในร่างกายการขาดน้ำทำให้ผิวแห้งและข้อต่อตึงได้ ห้องง่ายแม้คุณจะกินคอลลาเจนมากแค่ไหนก็ตาม หากไม่ดื่มน้ำมากพอร่างกายก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากคอลลาเจนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้การพักผ่อนอย่างเพียงพอและการออกกำลังกายเบาๆเช่นเดินช้าๆโยคะ หรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อในตอนเช้าก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้สารอาหาร รวมถึงคอลลาเจน ถูกลำเลียงไปยังอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นบางคนอาจเลือกการนวดไทยเบาๆเพื่อช่วยให้ข้อต่อผ่อนคลายและลดความเมื่อย และนั่นก็เป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยเสริมผลของคอลลาเจนได้อย่างดีเช่นกัน และที่สำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องการดูแลร่างกายไม่ใช่เรื่องของการทำเพียงวันสองวันแล้วเห็นผลทันทีแต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-4 สัปดาห์เพื่อให้ร่างกายเริ่มปรับสมดุลใหม่ในช่วงแรกคุณอาจยังไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงชัดเจน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะเริ่มสังเกตได้ว่าผิวดูนุ่มขึ้นเข่าปวดน้อยลงมือชาเริ่มหาย และร่างกายรู้สึกมีพลังมาก ขึ้น อย่าลืมว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรวมกันของหลายปัจจัยทั้งอาหารการนอนการดื่มน้ำและจิตใจที่ผ่อนคลายเมื่อเราดูแลทุกอย่างให้สมดุลร่างกายก็จะตอบแทนด้วย ความแข็งแรงและความอ่อนเยาว์ที่กลับคืนมา ในวัฒนธรรมไทยเรามักเชื่อในพลังของธรรมชาติ และความพอดีในทุกสิ่งการดูแลสุขภาพด้วยอาหารธรรมชาติที่อุดมด้วยคอลลาเจนจึงไม่เพียงแต่ช่วยบำรุงร่างกาย แต่ยังช่วยให้จิตใจสงบและมีความสุขในทุกวันเพราะการกินอาหารดีๆอย่างมีสติคือการให้ความรักแก่ตัวเองในรูปแบบที่อ่อนโยนที่สุด เพราะฉะนั้นหากวันนี้คุณกำลังมองหาวิธีง่ายๆที่จะทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรง นี่ก็ครั้งขอเพียงเริ่มจากสิ่งเล็กๆจิบซุปกระดูกอุ่นๆในตอนเช้ากินผลไม้ที่มีวิตามินซีเป็นของว่างตอนบ่ายหรือเพิ่มเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ลงในมื้อเย็นเท่านี้ก็ถือเป็นก้าวแรกของการฟื้นฟูสุขภาพแล้ว อย่าลืม ให้เวลากับร่างกายในการปรับตัวให้โอกาสตัวเองได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงทีละน้อยและคุณจะพบว่าสุขภาพดีไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลยเพราะมันเริ่มต้นได้จากการเลือกกินสิ่งดีๆรอบตัวคุณเองในทุกวัน สมุนไพร เมื่อเราดูแลร่างกายด้วยอาหารที่อุดมด้วยคอลลาเจนอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ค่อยๆปรากฏขึ้นในทุกเช้า เข่าที่เคยปวดกลับรู้สึกเบาขึ้นมือที่เคยชามีแรงมากขึ้น นอนและผิวที่เคยหมองคล้ำกลับนุ่มและชุ่มชื้นกว่าเดิมเหมือนร่างกายเริ่มฟื้นคืนพลังจากภายในอย่างเป็นธรรมชาติเพราะสิ่งที่เรามอบให้กับตัวเองทุกวันไม่ใช่เพียงอาหารแต่คือการดูแลอย่างแท้จริง เมื่อเราอายุ มากขึ้นการเลือกสิ่งเล็กๆที่ดีให้กับร่างกายไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่เป็นการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิต ในระยะยาวอย่ารอให้สุขภาพเริ่มส่งสัญญาณเตือนควรเริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงดีๆล้วนเริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆเพียงครั้งเดียว สุขภาพที่แข็งแรงไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นผลจากความตั้งใจและความสม่ำเสมอขอให้คุณเริ่มจากการเพิ่มอาหารที่อุดมด้วยคอลลาเจนเหล่านี้ในมื้อประจำแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างภายในไม่กี่สัปดาห์ และหากคุณอยากติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีแบบธรรมชาติ เรื่องราวอาหาร ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายและแรงบันดาลใจสำหรับคนวัย 50 ปีขึ้นไปอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์ แสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักเพราะสุขภาพดีเริ่มได้จากสิ่งง่ายๆที่บ้านของคุณเองสมุนไพร เพราะสุขภาพดีและผิวสวย เริ่มต้นได้จากของธรรมชาติที่บ้านคุณเองสมุนไพร